ค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ Winnie เก้าสิบสี่ Tarot นะคะ channel แห่งการดูดวงด้วยไพ่ยี่สิบสี่และไพ่ Oracle นะ แพนจะดูดวง random ให้เป็นไหมคะ ที่รู้สึกว่าทำไมชีวิตของตัวเองเนี่ย ก็ทำดีมาโดยตลอด คิดดีทำดี แต่ทำไมไม่เคยได้รับความยุติธรรม ไม่ว่าจะเป็นเรื่องอะไรก็แล้วแต่นะคะ ไม่ว่าจะเรื่องการงาน เรื่องความรักความสัมพันธ์ และแม้กระทั่งในเรื่องของการเงิน ก็โดนคนทำร้าย หักหลังคดโกง ทำไมอ่ะ ทำไมจะต้องเจอแต่เรื่องแบบเนี้ย ซ้ำไปซ้ำมา แล้วเมื่อไหร่จะได้ความยุติธรรมสักทีหนึ่งนะคะ ลองดู ดูได้ทุกเพศทุกวัยนะคะ คุณน่ะ จริงๆอ่ะ เป็นคนที่สเตงอ่ะ เป็นคนที่มีความเข้มแข็งนะ เข้มแข็งแล้วก็ไม่ได้ดุดัน แล้วก็รู้จักการวางตัว บางสิ่งบางอย่างอ่ะ บางคนทำไม่ดีกับคุณอ่ะ คุณก็ยังอุตส่าห์พูดคุยกับเขาในรูปแบบเป็นแบบ เออ ให้อภัย แนะนำเขาด้วยนะว่าไอ้การทำแบบเนี้ยมันไม่ดีนะ อย่าไปทำกับคนอื่น แต่กับคุณน่ะ คุณไม่ได้ติดใจอะไรหรืออะไรประมาณเนี้ย เรื่องราวชีวิตของคุณน่ะ มันจะวนเวียนอยู่แบบเนี้ย ทั้งเรื่องของความรู้สึกเก่าๆ คนเก่าๆ เรื่องเดิมๆ คนที่เข้ามาทำให้คุณรู้สึกว่ามันไม่ดีเลยอ่ะ ทำไมชีวิตที่ผ่านมาเหมือนกับจมอยู่กับอดีตทั้งนั้นเลย จนตอนเนี้ยคุณมองถึงอนาคตแล้ว คุณมองว่าอะไรก็แล้วแต่ ซึ่งถ้าเข้ามาตอนเนี้ยมันไม่ดีกับใจนะ คุณจะพยายามไม่รับรู้ในสิ่งพวกนั้นแค่เป็นเพียงบางอย่างนะ ถ้าอันไหนมันยังรู้สึกว่ามันยังส่งผลดีต่อตัวคุณน่ะ คือหมายถึงมันเป็นเรื่องที่เป็นประโยชน์น่ะ คุณก็คงจะดำเนินต่อไป แต่ถ้าใครที่เข้ามาเป็น toxic ชีวิตหรืออะไรแบบแบบเนี้ย คุณจะไม่เอา คุณจะมีความรู้สึกว่าชีวิตคุณมันจะต้องดีกว่าเนี้ย คุณกำลังที่จะเดินออกจากจุดที่ไม่ใช่ไปสู่จุดที่ดีกว่า เพราะคุณมองว่า ถ้าจะรอความยุติธรรมเหรอ ใครจะให้อ่ะ ไม่เห็น ไม่เห็นเลย นอกจากตัวเองจะต้องไขว่คว้าเอง หาเอง และแม้กระทั่งโอกาส บอกได้เลยว่าปีนี้ ตัวคุณจะมีโอกาสดีๆเข้ามาหลายอย่างนะ เจ็ดถ้วยกับเดอะซันต้องบอกแบบนั้น ที่ผ่านมามีแต่เรื่องเสียเงิน เสียใจ เสียความรู้สึก เสียทุกอย่าง โดยเฉพาะในเรื่องของหัวใจอ่ะ เฝ้ารอทนุถนอมหัวใจมานาน เพื่อจะได้รอสมหวังกับคนที่ใช่ หรือว่าได้ลงเอยกับคนที่คุณหมายปอง แต่สุดท้ายท้ายสุด เหมือนตำพริกละลายแม่น้ำไหม ตำน้ำพริกละลายแม่น้ำ ไม่ได้อะไรมาเลย ได้แต่ การรอคอยถึงจุดสิ้นสุดไปรับรู้บางสิ่งบางอย่างมา ซึ่งมันไม่ใช่เรื่องที่ดีต่อตัวคุณเลย แต่คุณก็มองว่า อ่ะ โอเค มันไม่ดีใช่ แต่ก็คือคุณได้รับรู้ความจริงที่มันปรากฏขึ้น ทำให้คุณได้หลุด หลุดจากวงจรเดิมๆ จากคนที่ ดูนิ่งเฉยกับคุณ ดูไม่ใส่ใจคุณ ดูอิกนอร์ ดูทุกอย่าง ดูมานานแล้ว จนกระทั่งว่า อ่ะ ได้คำตอบ คือเขาไม่ได้เลือกเรา นะ อืม คุณก็หลุดพ้นจากจุดที่มันสับสน จุดที่นอนไม่หลับกลางคืน กังวลใจ เครียดนะ คุณมองว่า ตัวคุณเนี่ย สงสัยเกิดมาเพื่อจะต้องอยู่กับตัวเอง ทำงาน พัฒนาตัวเองแบบนั้น แล้วก็จากไปอย่างสงบหรือเปล่า ซึ่งจริงๆมันไม่น่าจะใช่นะ มันอาจจะ ยังไม่ถึงเวลา ผิดคน ผิดเวลา อืม เพราะตัวคุณอะไพ่ ดี เอ็ม เพจ เกิดขึ้น คุณมีโอกาสที่จะได้เจอคนที่ใช่ คนที่ศีลเสมอกันกับคุณน่ะ เพราะตัวคุณน่ะเป็นคนที่ดีพร้อม คนที่จะมา เป็นคู่ของคุณได้อะ จะต้องเป็นคนที่มีความฉลาด แล้วก็เป็นคนที่มีเรื่องเกี่ยวกับบุญเกี่ยวกับกุศลเข้ามาเกี่ยวข้อง เป็นไปไม่ได้หรอกที่จะเป็นใครก็ได้ นะคะ ทุกวันนี้ ตัวคุณมองว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรมทุกอย่างเลย โลกใบนี้ ทำไมช่าง ดูเวิ้งว้างสำหรับคุณเหลือเกิน หาความอบอุ่นได้ยาก แต่ถ้าเวลาใครมีปัญหาคุณสามารถที่จะเยียวยาเขาได้ยกเว้นตัวเอง ไม่เคยเลยที่จะได้รับในสิ่งสิ่งนั้น บางครั้งก็รู้สึก อยากใช้ชีวิตแบบไม่ต้องคาดหวังอะไรเยอะ แค่ตื่นมาทำมาหากินเก็บเงินนอน ไปเที่ยวคิดแค่นั้น เพราะเคยคิดและการอยากมีครอบครัวมีคนที่ใช่ แต่มันไม่ใช่ แล้วก็กลับมาจุดเดิม คือจุดที่เป็น The Fool จุดที่ไม่มีใครอีกเหมือนเดิม อืม ความยุติธรรมที่คุณจะได้ในอนาคตนั่นก็คือ คุณจะหลุดพ้นจากเรื่องที่ผิดหวังเสียใจ ด้วยตัวของคุณเอง คุณเป็นคนที่ชัดเจน ถ้าไม่ใช่ตัด ตัดอย่างเดียวเลย ไม่คลุมเครือแล้ว อะไรก็แล้วแต่ถ้าเข้ามาตอนเนี้ย คุณคิดได้ว่า มันเข้าเกณฑ์ที่ว่าจะไม่สมหวัง ฉันจะไม่อยู่แล้ว ฉันจะไม่รอเวลา รอเวลาเป็นแบบรอคอยจนกว่าจะได้ความชัดเจน ไม่อ่ะ คุณมองว่าถ้ามันจะชัดเจนมันต้องชัดเจนในระยะเวลา อันใกล้ คำว่าไกลไปถึงอนาคตเยอะๆ ไม่ละ เพราะลองมาหมดแล้วไง ทุกกฎทุกทฤษฎี กับคนอื่นได้ผลกับคุณอะไม่ได้ แต่ก็ไม่ได้คิดอะไรมาก คิดว่ามันอาจจะเป็นเวรกรรมของเราก็ได้ มันเป็นในช่วงที่เป็นแปดดาบ ช่วงที่คุณจะต้องผ่านไปให้ได้ ด้วยสภาวะอะไรก็แล้วแต่ กลืนไม่เข้าคายไม่ออกแบบเนี้ย อืม มืดจนหนทาง แต่ก่อนนะ แต่ตอนเนี้ยมองว่า โอ้ น่าจะหลุดมาซะต้องนานแล้ว ในอนาคต หนทางของคุณอะจะมีความมั่นคงในด้านการเงินเกิดขึ้น เพราะอะไรอะ คุณรู้คุณค่าของตัวเอง แล้วก็เป็นคนที่ไม่จมอยู่ในความทุกข์นานๆ เพราะความทุกข์มันกิน กินความรู้สึกคุณ กินสิ่งดีๆที่จะทำให้คุณอะต้องจอดนิ่ง ไม่ได้ไปสู่จุดที่มันดีกว่า เพราะฉะนั้นมันไร้ค่า และคนนั้นๆ บุคคลนั้นๆ ที่เคยทำให้คุณเสียใจ ไม่ว่าจะเป็นคนที่มายืมเงิน มาโกงเงินคุณอะไรก็แล้วแต่ คุณไม่ได้ว่าให้อภัย แต่คุณจะจำไว้เป็นบทเรียน บทเรียนทุกอย่างที่คุณเจอมาที่ผ่านมาหนักหนาสาหัสเหลือเกิน อยู่รอดได้มาถึงทุกวันนี้โคตรเก่งเลยนะ แล้วตัวคุณอะอาจจะเขาเรียกว่าจะต้องรับเคราะห์ตรงนี้ก่อนไหม ก่อนที่จะได้สิ่งที่ดีๆ ด้วยตัวของคุณอะเป็นคนที่ว่าไม่ทำผิด เนี่ยไพ่เจ็ดดาบ คุณเป็นคนที่ไม่ทำผิด อะไรก็แล้วแต่ที่เป็นเรื่องผิดศีลธรรมไม่ดี คุณจะตัดทิ้ง คุณจะมีแต่เรื่องที่เป็น justice คือเรื่องที่ดี เรื่องที่ถูกต้อง เรื่องที่ยุติธรรม เพราะฉะนั้นคุณจะได้รับความยุติธรรม คุณจะเจอคนที่เข้ามา ให้คุณได้เรียนรู้ เป็นแบบแนวเพื่อน ให้ความช่วยเหลือ เรื่องงาน เรื่องความคิดต่างๆ แล้วก็จะค่อยๆสานสัมพันธ์กันไป ในรูปแบบคนคุย แล้วมีส่วนที่จะทำให้งานของคุณประสบความสำเร็จด้วยคนคนนี้ มีผลต่ออนาคตคุณก็ว่าได้ เพราะมีเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้อง เขาเข้ามาเพื่อหวังอะไรอ่ะ ไม่ได้หวังอะไร อยากให้ความรักคุณ อยากดูแล อยากช่วยเหลือด้วยความจริงใจ คนคนนี้นะคะ คนคนนี้ในออฟคัพอ่ะ อาจจะเป็นคนที่คุณยังไม่เคยเจอก็ได้ หรือบางครั้งเจอแล้วแต่ยังไม่ได้สะดุดตาก็ได้นะ อืม จะกลายเป็นความรัก เพราะที่ผ่านมาตัวคุณไปปักใจกับคนที่ไม่ใช่อยู่ไง ผิดคน คนคนนี้ต่างหาก ใช่ เขาเป็นคนใหม่เข้ามา เข้ามาในวันที่ตัวคุณก็ปรับเปลี่ยนพลังงานใหม่ๆแล้วด้วย วันที่คุณเปิดใจแล้วไง วันที่คุณตาสว่าง ไม่กดปุ่มเศร้าแล้ว ปุ่มเศร้าอยู่ตรงไหน หาไม่เจอแล้ว ลบออกไปหมดแล้ว รีลีสออกไปหมดแล้ว มีแต่ปุ่มของความที่จะสมหวัง ความยุติธรรมความชัดเจนจะเกิดขึ้นกับชีวิตคุณแล้วนะ เตรียมให้พร้อม ลบพลังงานที่ไม่ใช่ออกไปสิ่งไม่ดีแก่ใจนะคะ เพื่อให้คนใหม่ๆเข้ามาได้ เขาอาจจะเป็นชาวต่างชาติ คนที่มีฐานะแล้วก็ได้ แล้วก็ผิวสองสีได้นะ ตามนี้เลยนะ อาจจะออกคล้ำหรือน้ำผึ้ง แต่เป็นคนเก่ง อาจจะทำงานกับโซนต่างชาติ หรือเป็นคนที่จะต้องดิวกับคุณ มีโอกาสได้พบเจอกัน เนี่ยมันมีเรื่องงานเข้ามาเกี่ยวข้อง แล้วตัวคุณอะในช่วงที่เจอเขาอะ มันเป็นในช่วงที่ว่าคุณกำลังมีความรู้สึกขั้นสุดท้ายกับคนเก่าแล้ว ขั้นสุดท้ายก็คือรอคำตอบที่ชัดเจนว่าจะไปต่อหรือพอแค่นี้ นี่ไงในช่วงที่มันคาบเกี่ยวกันแปดถ้วย เพราะคุณอาจจะต้องการที่จะฟันธง หรือต้องการที่จะ discuss อะไรบางอย่างกับคนคนนั้น ถ้าได้รู้ความจริง แล้วความจริงนั่นก็คือคุณก็กลับมาโฟกัสในเรื่องการงานของคุณแบบมั่นคงมากขึ้น สิบไม้อะ คุณเป็นคนเก่งมีความสามารถและการงานของคุณอะ รับรองปีนี้ ปีนี้ถึงปลายปีเลยนะ เงินเยอะมาก มีความสุขมาก เพราะว่าไม่เคยเรียกร้องความยุติธรรมจากใคร แต่ความยุติธรรมจะเข้ามาหาคุณเอง ในวันที่ตัวคุณรับรู้ได้ว่า ใช่ ฉันจะต้องเลือกในสิ่งที่ดีสำหรับตัวฉัน ตอนนั้นถามว่ามีใครฉุดรั้งคุณไว้ไหม เปล่า แต่คุณอยากที่จะรู้ให้สุดแล้วไปหยุดตรงที่ว่า ใช่หรือไม่ใช่ และฉันก็ตัดสินใจไปต่อ การที่คุณดิวกับสิ่งศักดิ์สิทธิ์หรือจักรวาลเนี่ย ท่านรับรู้นะ ว่าคุณต้องการความเป็นครอบครัว ต้องการคนรัก ไม่ว่าจะเป็นรูปแบบ twin flame soulmate หรือใครก็ได้ ที่มีความจริงใจกับคุณอะที่ผ่านมาคุณสังเกตตัวเองไหม ฉันก็ดีทุกอย่าง ฉันก็ทำทุกอย่าง ฉันก็ทุ่มเท และฉันก็ใส่ใจในความรักมาก แต่กี่หนกี่ครั้งเขาก็วิ่งหนีออกจากชีวิตของฉันไป ฉันยังไม่ได้ทำอะไรผิดเลยอะ มันเกิดอะไรขึ้น มันไม่ได้เกิดอะไรขึ้นหรอก บุญบารมีไม่ถึงกัน มันก็มีเหตุ เนี่ย เหตุที่เป็นแบบเสมอเลย คุยกันอยู่ดีๆ ไปอีกทีอังหายไปไหน ไม่มีปี่ไม่มีขลุ่ย และบางครั้งก็ไปรู้ข่าวข่าวแบบปุบปับฉับพลัน ในเรื่องที่คุณลุ้นอยู่ว่าเขาจะมีคนของเขาหรือไม่ หรือไม่มี ก็ได้รู้ว่ามี ในลักษณะที่คุยกันตีเนียนมาโดยตลอดว่า เหมือนกับไม่มีใคร มีเพียงแค่คุณกับเขา แล้วรอเวลาที่จะมา settle down หรือการที่จะมาลงเอยกันสุดท้าย แป๊ก กลายเป็นไปรักแฟนชาวบ้านเขาซะงั้น เก็บใจดีละ เก็บใจขึ้นมา ความยุติธรรมของคุณได้ ได้กับคนที่มีความยุติธรรมให้กับคุณ คนที่ทำความดี คนที่เขาก็ไม่เคยได้รับความดี ความรักที่ดีๆจากใครเหมือนกัน อาจจะเคยผิดหวังเสียใจมาก็ได้ แล้วก็คาดหวังอยากจะเจอความรักที่ดีคล้ายๆกับคุณน่ะ เนี่ย ชาริออตคุณจะได้นะคะ การที่จะเป็นความรักครั้งใหม่อันเนี้ย จะเป็นความรักที่คุณไม่ต้องซีเรียสแล้วก็เครียดมาก จะเข้ามาในรูปแบบที่ว่าเสริมคุณในเรื่องของการเงินแล้วก็การงาน ตอนนี้สิ่งที่ไพ่จะแนะนำคือให้คุณหยุดคิดในเรื่องเก่าๆ ไม่ต้องผิดหวังเสียใจ ไม่ต้องอะไรอาวรณ์มากมายละนะ ไปต่อข้างหน้าเลย ปกป้องใจตัวเองขึ้นมาล้างใหม่ เคลียร์พลังงานเก่าๆออกไป ออกมาจากพื้นที่ safe zone ซะ ลุย เดินหน้า อย่าไปเที่ยวไป อย่าไปหางานที่ต่างประเทศต่างจังหวัดไป หาโอกาสให้กับชีวิต อิสระ ความสุขมีต้องใช้ มีเงินไปเที่ยว อยากกินอะไรกิน อยากทำอะไรทำ ประหยัดไปมากๆ ตายไปก็ไม่ได้กินนะ <laughs> คุณเป็นคนที่รู้จักเก็บออมน่ะ คุณไม่ได้ว่าใช้อะไรสิ้นเปลืองจนเกินไป ด้วยเซนส์แล้วก็สัญชาตญาณของคุณมันบอกแบบนั้น คุณก็รู้สึกใช่ไหมว่า ชีวิตคุณมันไม่ได้ว่าจะหยุดอยู่แค่นี้หรอก มันจะต้องมีแต่มันยังไม่ใช่ และที่ผ่านมาตัวของเขาคนนั้นน่ะ เขารู้ไหมว่าเขาทำให้คุณรู้สึกเสียใจกับการกระทำของเขาที่มีต่อคุณใช่หรือไม่ ลึกๆเดทกับหกถ้วยรู้สึกว่าเขาน่าจะรู้สึกนะ เขารู้ได้ว่าคุณน่าจะเสียใจกับสิ่งที่เขากระทำกับคุณมาโดยตลอด ทำตัวเหมือนจะเข้ามาสานสัมพันธ์แบบใจตรงกันน่ะ แต่สุดท้ายใจไม่ตรงกับเราอะเลย ใจตรงกับคนอื่น แต่มาหลอก ไม่เชิงว่ามาหลอกหรอก คือในความที่ไม่ให้ความชัดเจนนั่นแหละ ทำให้คุณต้องคิดเองไปไกลมากกว่าสิ่งที่มันควรจะต้องเป็น ถ้าเขาบอกซะวันนั้นก็หมดเรื่องไป เขาเองก็ไม่ยุติธรรมเท่าไหร่ เท่าที่เห็นนะ ไม่ยุติธรรมต่อตัวเองด้วยที่มาคุยกับคุณในลักษณะที่ก็มีคนของตัวเองแล้ว แล้วก็ไม่ยุติธรรมสำหรับคุณคือไม่บอกให้ตรงๆว่าเขามีคนของเขาแล้ว คุณจะได้ไม่เสียเวลา ถึงแม้ว่ายังไม่มีสถานะกันก็เถอะ แต่อย่างน้อยๆอ่ะ มันไม่ควรที่จะปิดอะไรที่มันมิดชิดขนาดนั้นไหม ใช่ไหม อย่างน้อยๆตัวเขาเองเขาก็ต้องรู้ว่าคุณน่ะ ก็มีใจให้กับเขา และสิ่งที่เวลาเขาคุยกับคุณน่ะ มันก็ส่งมอบความรู้สึกแบบนั้นเหมือนกัน ไปดูบทสรุปนะคะ ต่อไปเนี้ยนะ ชีวิตของคุณน่ะ จะหมดเคราะห์หมดโศกหมดโรคหมดภัย หน้าที่ของคุณคือจะต้องทำชีวิตให้มีความสุข สุขแบบสุขจริงๆนะ แล้วก็รักตัวเองให้มากๆ อืม หันหลังให้กับความทุกข์ได้ละ หันหลังให้กับคนที่ไม่ใช่ แล้วก็อะไรที่เป็นความสำเร็จ อะไรที่เป็นหน้าที่ของตัวเอง ไปถึงจุดนั้น คุณทำได้ ไพ่ Temperance บอกว่าคุณทำได้ ด้วยศักยภาพของคุณ ด้วยความดีของคุณ ความเมตตา การทำบุญ อะไรของคุณเนี่ย มันจะส่งผลให้ชีวิตของคุณดี โชคชะตาของคุณมาแล้วนะ ปีเนี้ย กอบโกยซะให้เต็มที่ เดี๋ยวถ้าเรามองข้ามตรงนี้ไปเนี่ย เพราะเราอาจจะยังรู้สึกเสียใจกับเรื่องเก่าๆ เรื่องอะไรก็แล้วแต่ มันไม่โอเคนะคะ สลัดมันทิ้ง แล้วเราก็เก็บเกี่ยวในเรื่องที่ดีๆของเรา เก็บให้มากที่สุดเท่าที่จะมากได้ เพราะโอกาสแล้วก็จังหวะของชีวิตอ่ะ มันไม่ได้จะเกิดขึ้นแบบนี้บ่อยๆ เพราะฉะนั้นรีบซะเถอะนะคะ มีความคิดจะทำอะไรอ่ะ การเงินบริหารแบบไหน การงานทำอย่างไรให้โตวันโตคืน ความสัมพันธ์เหรอ เดี๋ยวมาเอง ไม่ต้องไปกังวลใจนะคะ ทีนี้เอาไพ่นางฟ้ามาดู ไพ่นางฟ้าบอกว่าอย่างไร นี่ไง separation ช่วงนี้คุณอาจจะห่างหายจากเรื่องความรักไปอีกสักพักหนึ่ง คุณอาจจะมองว่าไม่อยากได้ละ ความรัก ความเลิฟ อะไรพวกนี้ ความลับก็ไม่เอา แต่ไม่ต้องกลัว เดี๋ยวจะมีความรักมา นี่จะขี่ม้าควบกบๆมา เป็น เอ่อ ความรักที่ปลอดภัยสำหรับคุณ คุณเป็นคนดีนะ you deserve love เพราะฉะนั้นมันไม่ผิดหรอก ที่คุณจะได้รับความยุติธรรมกับคนอื่นเขาบ้าง ใช้กฎแรงดึงดูด ตอนนี้คุณบอกว่าไม่อยากใช้ละ ใครจะดูดใครก็ไปเหอะ ฉันไม่อะ ฉันจะอยู่กับตัวเองเฉยๆ ฉันจะใช้กฎการอยู่เฉยๆ และไม่ทำอะไรเนี่ยแหละ ถ้าจะมาก็มา มี จะมีการได้เรียนรู้คนที่ใช่จากแดนไกล ฮันนีมูน จากการที่ไปเที่ยวกันก็ได้ หรือการจากการที่ได้ทำงานร่วมกัน สานต่อกัน มีระยะทางเกี่ยวข้อง ได้เรียนรู้ นี่ไง forgiving and learning ต้องให้อภัยตัวเองด้วยนะคะ แล้วคุณจะได้เจอคนที่ใช่ เปิดใจคุยกัน เคมีตรงกัน คนคนนี้อาจจะเป็น true love หรือเป็นความรัก ครั้งที่ดีที่สุดสำหรับชีวิตคุณอีกครั้งหนึ่งก็ได้ ครั้งนี้แหละ ไม่ต้องซีเรียสนะคะ เดี๋ยวเอาไพ่พันตาดูให้ ไพ่พันตาจะว่าอย่างไรบ้าง ไพ่พันตาบอกว่า เตรียมตัว นี่ไง ให้คุณเตรียมตัวได้แล้ว ผูกเชือกรองเท้าให้ดี เดี๋ยวสะดุดขานะ สิ่งที่คุณทำมาก็คือการทำบุญทำความดีอ่ะ ก็จะส่งผลบุญให้กับคุณอ่ะ ไม่ต้องคำทางหรอกค่ะ อยู่เฉยๆ เดี๋ยวสว่างเอง คำสัญญา คุณจะได้เจอคนที่เป็นคู่เฉพาะของคุณ True Love รักแท้ ที่ผ่านมาไม่ใช่โจรกรรม ออกไปซะ ไปให้ไกลๆ เอาไป <laughs> ความสำเร็จรออยู่ ตั้งใจทำงาน แป๊ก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 ทำงาน เก็บเงิน เก็บทองนะ ความเชี่ยวชาญคุณมีอยู่แล้ว คุณเก่ง วันนี้มาเปิดดวงชะตากับคนคนนี้โอเคนะ <laughs> เพราะอะไร เพราะจะทำให้คุณอะได้ความรู้ไง <laughs> เกี่ยวกันไหม เกี่ยวสินะ นิดนึงก็ยังดีนะ แล้วยังไงจะเกิดความร่วมมือเกิดขึ้น ในเรื่องของที่ทำงาน การทำงาน เพื่อนฝูง ลูกน้อง อะไรก็ว่าไป คุณข้ามอุปสรรคได้ ด้วยตัวของคุณเองนั่นแหละ พันธนาการที่ไม่ใช่เหรอ เอาทิ้งไป อย่ามายุ่ง <laughs> เออ คุมขังเหรอ ฉันไม่ออก ฉันไม่ออก แต่ก่อนฉันไม่ออก แต่ตอนนี้ฉันออกมาแล้ว ไม่ต้องมาคุมขังแล้ว หน้ากาก ไปใส่ให้กับคนอื่นดูเถอะ ฉันไม่ดูแล้ว ฉันป่วย และฉันก็เครียดมามากแล้ว ต่อไป ฉันจะไม่เรียกร้องอะไรจากเธอแล้ว เพราะฉันไม่ได้หวังใจจากเธอแล้ว ครอบครัว คุณจะได้มีครอบครัว นะคะ อันนี้ก็จบแล้วสำหรับ random ขอขอบคุณมากนะคะ ที่มารับชมรับฟัง ขอค่าครูโดยการกดติดตาม กดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ดูโฆษณาไม่กดข้าม เท่ากับได้เข้าโครงการดูไพ่ได้บุญนะคะ แล้วก็ผลิตภัณฑ์เทียนหอม ไพ่หนังสือ มีจัดจำหน่ายหนังสืออย่างเดียวก็มีไพ่น่ารักน่ารักตอนนี้ก็มีนะ เนี่ยน่ารักมากเลยเพิ่งมาใหม่นะคะ สามารถสั่งจองกันได้นะคะ ผ้าปูรองไพ่ก็มี กำไล กำไล ยันห้าแถวนะคะ สวย สวยงามมาก โดนน้ำหอมได้ เป็นไรไม่ดำนะคะ แล้วก็แอดไลน์มา W I N N I E เก้าสี่ T A R O T ไม่มี at sign นะคะ เอาใหม่ W I N N I E เก้าสี่ T A R O T นะคะ คลิปเก่าๆดูได้ไม่มีวันหมดอายุ เพราะว่าเป็น timeless แล้วก็คือคอมเมนต์มีผลต่อใจอ่านนะคะ คอมเมนต์ดีๆ ขอบคุณมาก น่ารักให้กำลังใจนะคะ กดสมัครเป็นสมาชิกมีสองราคา ห้าสิบ บาท แล้วก็ หนึ่งร้อย บาท Super Thanks ให้ได้ ให้เพื่อเป็นกำลังใจแทนนะคะ แล้วคลิปที่เป็นพรีเมียม พรีเมียร์เนี่ยนะคะ สามารถที่จะให้ Super Sticker ได้เวลาแชทสดนะ ทุกช่องทางรวมทั้งการดูดวง ก็นำมาหักแล้วก็ช่วยเหลือผู้ยากไร้บวกกับนำไปทำบุญในสถานที่ต่างๆ อืม นะคะ สามารถที่จะร่วมได้ง่ายๆ โดยการดูโฆษณาแล้วก็ไม่กดข้าม ตอนนี้มีผลิตภัณฑ์ใหม่มาอีกแล้วนะคะ ผักอบกรอบ ผักผลไม้อบกรอบ มีประมาณ สิบสอง ชนิดเนี่ย รวมอยู่ในนี้นะคะ มีหลายอย่างสามารถสั่งแทนได้นะเนี่ย อืม ห่อละหกสิบบาท สามห่อร้อยแปดสิบ บวกค่าส่ง สั่งกันมาได้นะคะ เย็นๆอย่างเงี้ย ไม่กินข้าวก็กินไอ้นี่ไปก็ได้นะ แล้วก็กินน้ำตาม เนี่ยนะคะ อืม ดี อร่อย นะคะ ฝากไว้ด้วย วันนี้ก็ต้องขอกล่าวคำว่าขอบคุณแล้วก็สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย เลิฟๆ